สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดไพ่ความรักความสัมพันธ์ให้กับคนที่มีคู่ คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ พลังงานทั้งหมดนะคะ ต้องขออนุญาตแจ้งสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นสลับกันหรือว่าก่อนหน้าหรือหลังวันที่ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ได้เช่นกันนะคะ เอาละสำหรับใครที่สนใจติดต่อดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามานะคะ พูดคุยสอบถามค่าครู แล้วก็นัดเวลากันก่อน โอเคนะ เอาละทีนี้มาเริ่มกันเลยนะคะ คนวันจันทร์ ว่าเรื่องราวของคุณเกิดอะไรขึ้นในเดือนของความรักนะคะ ใบแรกในเรื่องราวของความสัมพันธ์ คุณได้ราชาถือถ้วยนะคะ9ดาบ Judgment 2เหรียญ แล้วก็สุดท้ายเป็นราชาถือไม้เท้า นะคะ ในส่วนของคนวันจันทร์ คุณขาคุณได้ไพ่ The Death เนาะ The Lovers แล้วก็ราชาถือดาบ 7เหรียญ Hangman นะคะ ในส่วนคนรักของคุณ ใบแรกก็ได้เด็กถือดาบ 5ดาบ Emperor Hierophant แล้วก็เป็น 7ถ้วย ถ้าสังเกตนะคะว่า Judgment ขึ้นตรงกลางมันเป็นพลังงานที่โดดเด่นนะคะ ข้างบนข้างล่างเป็นรูปของบุคคล ใบแรกใบสุดท้ายก็เป็นรูปของบุคคลด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานทั้งหมดเนี่ยต้องขออนุญาตนะคะ ว่าอาจจะต้อง เกี่ยวโยง ทั้งหมดเลย นะคะ เอาล่ะทีนี้มาพูดกันเลยนะ ใบแรกนะคะจะแสดงเห็นได้ชัดมากเลยว่าช่วงนี้นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ มีความรู้สึกวิตกกังวลเครียด นะคะ แล้วทีนี้เนี่ยความเครียดเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณวิตกกังวลข้างใน นะคะ จะมีอยู่ส่วนหนึ่งนะที่กำลังอยู่ในขั้นของการวิตกกังวล จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ อยู่ในขั้นที่2นั่นก็คือการสืบ เสาะสืบหาความจริงบางอย่าง นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยในระหว่างนี้เนี่ยนะคะ มันจะมี ความวิตกกังวล ในกระบวนการการสืบเสาะสืบหาความจริง นั่นก็คือนะคะ ไม่รู้ก็เครียด รู้ก็กลัวนะคะ กลัวว่าความสัมพันธ์คุณจะจบลง นะคะ คุณกลัว ว่าจะต้องมีการจบของความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณเองจะเป็นคนตัดสินใจหรือเขาจะเป็นคนตัดสินใจ นะคะ โดยเฉพาะใคร ที่สงสัยว่ามีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ นะคะเมื่อคุณทราบเรื่องราวเมื่อความแตกโป๊แตกอะไรก็ตาม คุณกลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเลือกบุคคลที่3คือพูดง่ายๆคุณไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย นะคะ คุณกลัวอย่างเดียวว่าเขาจะเลือกอีกฝ่ายนะคะแล้วก็เดินจากคุณไป แต่ทีนี้เนี่ยก็จะมีพลังงานของคนที่รู้ข่าวมาแล้ว นะคะรู้ความจริงมาแล้วด้วย ไม่ว่าตอนนี้นะคนวันจันทร์คุณขาคุณอยู่ในสถานการณ์ของ การที่กำลังสงสัยนะคะการที่คุณกำลังอยากรู้อยากเห็นแต่ในขณะเดียวกันคุณก็เครียดวิตกกังวลกล้ากล้ากลัวที่จะสืบหาข้อมูลเรื่องราว นะคะหรือจะต้องบอกว่าสืบหาความจริง อย่างที่บอกไปเลยเพราะอะไรเพราะว่ากูกลัวนะคะกลัวว่ามันจะมีการเลิกลาหลังจากที่คุณได้รับข่าวมานั่นเอง แต่ทีนี้ นะคะถ้าดูจากไพ่ด้านหลังนะคะก็มองแล้วจริงๆมันก็ยังไม่มีการเลิกลาสำหรับบุคคลที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม นะคะ ถ้าใครก็ตามนะคะได้รับรู้ เรื่องราวที่คุณสงสัยมาแล้ว คุณเองนะคะใช้เหตุผล นะคะเป็นตัวตั้ง นะคะคุณผ่านเรื่องราวของอารมณ์มาแล้ว แต่จากนี้ไป เป็นเรื่องของเหตุผลเป็นเรื่องของความถูกต้องนะคะ คุณยังมองอยู่นะว่าอย่างน้อยเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคนรักของคุณเคยดีนะคะเคยทำอะไรเพื่อคุณ เคยทำอะไรเพื่อครอบครัวเพื่อลูก แล้วก็ยังมองไปถึง อนาคตข้างหน้าว่าเขานะคะสามารถปรับตัวปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลิกราเรื่องราวต่างๆที่มันสั่นคลอนความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ได้หรือไม่ คุณยังนั่งเฝ้าคิดนะคะหาเหตุผลดีๆ7เหรียญนะคะมีถึง7นะถึงไม่เต็ม10นะคะแต่ก็ขึ้นว่าอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สูง เปอร์เซ็นต์ที่สูงนี้ก็หมายความว่าตัวคุณเองก็ยังมองว่าคนรักของคุณนะคะ สามารถที่จะปรับตัวได้และคุณเองก็จะให้โอกาสเขา ดังนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือการอยู่นิ่งๆนะคะอดทน อาจจะต้องบอกว่ามาพร้อมกับความเจ็บปวด นะคะ คุณก็พยายามนะคะที่จะอยู่ในสถานการณ์ปรับตัวปรับความคิด ปรับสมดุลชีวิตจิตใจของตัวเองให้อยู่ในสถานการณ์นี้ให้ได้ก่อน นะคะแล้วเรื่องราวข้างหน้าจะเป็นยังไงผลสรุปจริงๆจะเป็นยังไง คุณก็พร้อมคุณก็โอเคอยู่เพราะว่าราชาถือไม้เท้าเป็นคนที่สามารถปรับ ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกได้ด้วยเช่นกัน นะคะ มันเป็นเรื่องของ passion นะคะมันเป็นเรื่องของความปรารถนาคุณปรารถนาที่อยากให้คนรักของคุณนะคะวนกลับมาอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่กลับมาดีเหมือนเดิม แล้วคุณเชื่อว่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปกราบไหว้ขอพรท่านจะช่วยให้คนรักของคุณนะคะได้กลับย้อนคืนมา ในสักวันหนึ่ง นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย แต่ทีนี้เนี่ยในฝั่งของคนรักของคุณนะคะ จริงๆเขาก็ถือดาบ นะคะถือดาบเตรียมพร้อมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาบอกนะคะว่าถ้าต่างคนต่างอารมณ์ร้อนใส่กันเนี่ย เรื่องราวของคุณเนี่ยจะมีปัญหาแน่นอน แน่นอนอย่างที่คุณวิตกกังวลที่คุณเครียดมาก่อนหน้า ถ้าต่างคนต่างใส่อารมณ์ใส่กันแน่นอนว่าจะต้องมีการเดินจากกันไปมีการเลิกราแยกทางนะคะ ทั้งที่ความรักจริงๆมันมีอยู่นะเขาเองก็มีความรักอยู่แต่ในช่วงนี้เขาจะรู้สึกว่า นิ่งไปไม่ค่อยแสดงอารมณ์ความรู้สึก อะไรใดๆก็ตาม นะคะในเรื่องความสัมพันธ์ก็เช่นกัน เหมือนเดินหันหลังไม่ค่อยพูดค่อยจาไม่พูดอะไรกันเลย นะคะถ้าพูดก็จะเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาท ถ้ามีใครเอ่ยปากอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเหมือนอารมณ์หงุดหงิดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทยิ่งทำให้คุณเครียดเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณทำได้ตอนนี้ก็คือการอยู่นิ่งๆเมื่อคุณนิ่งเขาเองก็นิ่ง นะคะเขาเองก็นิ่งเช่นกัน แต่เมื่อให้พระขึ้นอยู่ด้านนี้ต้องขออนุญาตบอกเลยว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่คุณกราบไหว้ที่คุณขอพร เชื่อว่าท่านนะคะยังไงก็ยังอยู่ และช่วยความสัมพันธ์ของคุณนะคะให้กลับมาเข้ารูปเข้ารอยในเร็ววัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเร็วจะช้ามากแค่ไหนขึ้นอยู่กับ ต้องบอกว่าผลบุญผลกรรมนะคะหรือเคราะห์ที่เข้ามาคราวนี้เนี่ยเคราะห์ใหญ่เคราะห์น้อยอะไรก็ตามนะคะทุกๆคนอย่าลืม นะคะการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะช่วยได้ทุกเรื่อง นะคะช่วยได้ทุกเรื่อง แต่ทีนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะว่าถ้าใครเพราะว่าขึ้นมาอย่างนี้นะ ถ้าใครไปกราบนะคะขอพรท่าน แล้วความสัมพันธ์คุณกลับ มาดีกันเช่นเคยเช่นเดิมคุณอย่าลืมรีบไปกราบท่านอีกรอบ นะคะโดยเฉพาะใครที่ ไปบนบานศาลกล่าว นะคะคุณอย่าลืมนะคุณบนบานศาลกล่าวอะไรไว้นะคะ คุณจะต้องรีบไปทำ นะคะแก้บนส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ไป บนบานศาลกล่าว ถ้าคุณไปคุณต้องจดเอาไว้นะคะกันลืม เพราะไพ่ใบนี้มันก็ขึ้นได้เช่นกันว่ามันเป็นการเกี่ยวกับบนบานศาลกล่าว แล้วก็ ในขณะเดียวกันมันก็เป็นความสับสนวุ่นวายที่คุณอาจจะลืม นะคะอาจจะมีสถานการณ์ของความเครียดเข้ามามีการทะเลาะเข้ามาบ้าง มันอาจจะทำให้คุณหลงลืมไปนั่นเอง แต่ยังไงก็ตามบอกเลยนะคะเราก็ต้องย้ำก่อนสำหรับใครที่เป็นสถานการณ์ ของการที่ยังไม่ได้คืนดีกัน คุณต้องระวังเรื่องการทะเลาะวิวาท ต้องย้ำที่สุดเลยนะคะแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เห็นในไพ่แล้วต้องเตือนที่สุดเลยในนี้ก็คือ เรื่องราวที่คุณไปสืบไปสอบไปส่องต้องบอกเลยนะคะ ว่า อาจจะมีผู้หวังดีเป็นคนมาบอกคุณเอง แต่ทีนี้เนี่ยผู้หวังดีมี2กรณี นะคะผู้หวังดีมี2กรณีดังนั้นคุณต้องเลือก นะคะเลือกที่จะฟังนะคะเลือกที่จะฟังไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณรับมาผิด คุณอาจจะเครียดคุณอาจจะมีปัญหา นะคะแต่ถ้าคุณรับ นะคะมาถูกเป็นข่าวที่กรองแล้วนะเป็นเรื่องราวจากคนที่หวังดีนะคะแล้วเขาบริสุทธิ์ใจกับเราจริงๆนะคะคนคนนี้เนี่ยจะมาทำให้คุณเนี่ยสามารถยืนหยัดต่อสู้กับชีวิตความรักชีวิตความสัมพันธ์ได้ เห็นไหมจากหน้าไพ่นะคะสองใบนี้กับสองใบนี้ คนคนหนึ่งนะเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้บอกเรื่องจริง กับคุณเขาอาจจะบอกเรื่องราวบางอย่าง ที่แต่งเติม หรือบอกว่าเสริมแต่ง นะคะ มันเป็นความ ต้องบอกเลยนะคะขออนุญาตพูดตามไพ่มันเป็นความสะใจ ที่เขาอยากจะมอบให้คุณ ถ้าคุณกับคนรักของคุณทะเลาะกันมีเรื่องบาดหมางเลิกรา คนคนนี้นะคะเขาจะสะใจ มากๆต้องใช้คำนี้ ถ้าคุณเครียดให้เขาเห็นถ้าคุณร้องไห้ให้เขาเห็นเขาก็สะใจเหมือนกัน นะคะก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าคนคนนี้มาในรูปแบบลักษณะไหน แต่ขอบอกไว้ว่าคุณอย่าเพิ่งไว้ใจหรืออย่าเพิ่งเชื่อ อะไรก็ตามที่เขาบอกคุณ ข่าวสารทุกอย่างคุณต้อง เช็คให้ชัวร์นะคะเช็คให้ชัวร์ต้องย้ำเลยนะต้องเลือกรับฟัง ต้อง พิจารณาดู คิดด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งหรือบุคคลอีก อีกกลุ่มหนึ่งนะคะขออนุญาตใช้กลุ่มหนึ่ง เพราะว่าอาจจะเป็นแค่คนเดียวหรืออาจจะเป็นแค่2คนหรือ3คนขึ้นไปด้วยก็ได้ที่จะเข้ามาบอก ฝ่ายนี้นะคะเป็นคนที่ดีนะเขาอยากช่วยเหลือนะคะ เนี่ยตามลักษณะไพ่พระนะคะเขาเป็นคนดีมีน้ำใจใจบริสุทธิ์ค่ะเขาอยากช่วยเขาอยากให้คุณกลับมาสานสัมพันธ์เป็นครอบครัวที่ดีด้วยกันเหมือนเดิม โดยที่ไม่ได้หวังอะไรเลย นะคะเขาหวังแค่ให้คุณได้กลับมา เขานะอาจจะให้คำปรึกษาคุณในลักษณะที่ดีๆมันเป็นคำปรึกษาหรือว่าคำแนะนำที่มีค่ามากมายเลยที่คุณอาจจะ ไม่เคยนะคะไม่เคยที่แบบ จะคิดแบบขึ้นมาได้ เพราะว่าบางคนนะบางทีเครียดมากนอนไม่หลับ เวลานอนไม่หลับนะคะก็จะเหมือนกับว่า สมองเราจะทำงานไม่เต็มที่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เนี่ยเขาจะมา เข้ามาให้คำแนะนำคุณ แต่เขาไม่ตัดสินใจแทนนะคนคนนี้นะเท่าที่มองนะคะ ยังไงก็ตามเขาจะให้คำแนะนำ บอกเรื่องราวนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณ ให้คำแนะนำแล้วก็ให้คุณเป็นคน ที่พิจารณาหรือเป็นคนเลือกเอง อย่างตามหน้าไพ่เลยนะคะคุณต้องระวัง นะคะคนคนนี้ให้มากๆ เขาเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้หวังดีความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่แน่นอน ส่วนถามว่า คนรักของคุณล่ะนะคะจะเป็นยังไง อย่างที่บอกไปเลยนะคะ เขาเนี่ย ไม่เอาเลยนะ ถ้าอยู่ดีเข้าไปหาเขาก็ อาจจะตีกลับด้วยคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ หรือไม่กระทั่งการเดินหนี บางทีก็นิ่งๆเงียบๆเมื่อเราเอาเรื่องราวที่เราทราบเนี่ยไปบอกเขาหรือไปถามเขาว่าจริงไหมเขาก็นิ่งเขาไม่พูดเขาเดินหนี นะคะ เขาเดินหนีแต่จริงๆเราบอกเลยเขารู้ถูกผิดทุกอย่าง เรื่องราวทุกๆอย่างที่เขาทำว่ามันผิดมันถูกเขารู้ นะคะเขารู้ ต้องย้ำเลยนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันจะอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่เขาเองก็ยังสับสนวุ่นวายหาทางออกหาวิธีแก้ยังไม่ได้ แต่ถามว่าเขาคิดไหมเขาก็คิดเขาก็พยายามทำอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวตอนนี้คือคุณต้องมีกำลังใจแล้วก็ต้องอดทนรอ แค่นั้นเองเนาะสุดท้ายจักรวาลแนะนำอะไร คุณได้หมายเลข8นะคะอันนี้จะขออนุญาตมาย้ำในเรื่องของบุคคลที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณ นะคะ เนี่ย นะว่าคนเราเนี่ยมันมีหลายประเภท นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราจงเลือกคนที่ มีศีลธรรม นะคะ เป็นคนที่สามารถเข้ามานะคะแล้วก็ช่วยเหลือ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ คนคนนี้นะคะอาจจะเข้ามาแล้วทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคทุกๆอย่าง ทำให้คุณสามารถกลับมาคืนดีแล้วมาเคลียร์นะคะ กลับมาเป็น สถานะของการเป็นครอบครัวการเป็นคนรักได้ โอเคนะ ถ้าไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ